จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเปิดโผละครเรื่องใหม่นะครับผมของทางช่องเจ็ดสี
Speaker, speaker.
ซึ่งทางเพจเจ็ดสี เอส ดี Drama Society นะครับเขาได้มีการเปิดโผละครใหม่สองเรื่องนะครับเปิดคู่พระนางสุดว้าวเลยคู่แรกนะครับผมเป็นคู่พ่อจ๋าแม่จ๋าที่กลับมาโคจรเจอกันเร็วมากๆเลยนะครับผมตามกระแสที่ใครหลายๆคนเนี่ยรอคอยให้เขาได้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีกนะครับเพราะว่าเรื่องโซ่เวรีก็สร้างความจิ้นไว้และเรตติ้งเนี่ยก็สูงมากๆเลยนะครับอีกคู่หนึ่งที่จะพูดถึงนะครับผมนั่นคือคู่ของมิกทองระย้ากับฐิสาวริธิสานะครับผมฐิสาเนี่ยละครกำลังจะมาแล้วนะสำหรับข่าวที่ว่าจะย้ายช่องจะหมดสัญญาหรือเปล่าละครเรื่องนี้เป็นการยืนยันว่ายังอยู่นะครับโอเคขอไปพูดถึงข่าวของเข้มหัสวีกับมุกดาก่อนละกันว่าเขาเนี่ยจะลงละครเรื่องอะไรนะครับเมาส์มอยหอยสังกระมังหม้อเปิดโผละครใหม่การพบกันอีกครั้งตามคำเรียกร้องของทีมพ่อจ๋าแม่จ๋าเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซความรักสุดฟินของเข้มหัสวีหนุ่มอีสานติดดินดีกรีนักเรียนนอกกับมุกดานรินทร์รักไฮโซสาวสุดจี๊ดเข้มมุกปังไม่ไหวละจ้าอ่าเป็นละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับตัวของพระเอกเนี่ยเป็นหนุ่มอีสานติดดินที่มีดีกรีนักเรียนนอกนะครับผมส่วนตัวของนางเอกเนี่ยก็เป็นไฮโซสาวสุดจี๊ดนะครับพล็อตแบบนี้เราคงได้เคยเห็นบ่อยๆนะครับผมตัวของนางเอกที่เป็นไฮโซสาวเนี่ยก็คือจะไม่ชอบบ้านไร่บ้านนามาเจอกับหนุ่มอีสานอย่างพระเอกเนี่ยแรกๆก็คงจะไม่ถูกกันนะครับแต่ด้วยตัวของพระเอกก็ไม่ใช่ธรรมดานะเขาก็จบจากนอกเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรบริษัทที่ผลิตนะครับผมคือ Media Scene นะครับใครที่ยังจิ้นยังฟินอยู่กับเรื่องโซ่เวรีก็รอติดตามชมแล้วกันรู้สึกว่าทางช่องเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยพอคู่ไหนเนี่ยเปี้ยงปังก็จะกลับมาคู่กันเร็วมากๆเลยนะก่อนหน้านี้มุกดาก็เปิดตัวคู่ไม้ภัทรเดชไปตอนนี้ก็กลับมาคู่กับเข้มอีกแล้วซึ่งไวมากๆเลยนะครับไปพูดถึงคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่ามิกทองระย้านะครับผมกับฐิสาวริธิสาเมาส์มอยหอยสังกระมังหม้ออีกไม่นานเกินรอกับละครเรื่องใหม่ของมิกทองระย้าและการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของฐิสาวริธิสาเรื่องอะไรเมื่อไหร่รอรอรอเลยจ้าแฮชแท็กหักในหักความรักฆาตกรรมความอายุติธรรมต้องสิ้นสุดปังไม่ไหวแล้วจ้าแฮชแท็กแอดเกลียนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้บอกนะว่าเรื่องอะไรให้รอก่อนแฮชแท็กหักในหักเรื่องราวก็ต้องเป็นอะไรที่มันหักมุมนะแล้วก็ความรักฆาตกรรมความอายุติธรรมต้องสิ้นสุดมีความอายุติธรรมด้วยมันแบบว่าจะเป็นหนังบู๊ไหม มีฆาตกรรมมีความรักแต่จริงๆแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นแบบว่าสืบสวนสอบสวนก็ได้แต่พอเห็นแฮชแท็กหักในหักเนี่ยสำหรับตัวผมเองนะแต่ว่าจะใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ confirm นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมค่ายมากกว่าฝันพี่วีรภาพสุภาพไพบูลย์เนี่ยเพิ่งเอาบทละครเนี่ยไปยื่นช่องนะครับมีสองเรื่องนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับผมมีเรื่องหักเหลี่ยมรักนะครับผมก็เลยเดาว่าแฮชแท็กหักในหักเนี่ยจะเป็นหักเหลี่ยมรักหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าทางค่ายมากกว่าฝันเนี่ยก็เพิ่งไปยื่นบทมานะครับซึ่งเรื่องหักเหลี่ยมรักนะครับผมเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็ได้โดนัทมนัสนันนะครับผมมาประกบคู่กับโบกี้เรื่องราวก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนนะครับผมที่มีการหักหลังกันเพื่อผลประโยชน์แล้วก็ความรักนะครับผมถ้าถามว่ามันมีการฆาตกรรมไหมมันก็มีการฆ่ากันนะในเรื่องแต่ว่าความอายุติธรรมเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าไอ้เรื่องหักเหลี่ยมรักเนี่ยมันมีความอยุติธรรมด้วยไหมแต่ก็เดาไม่ออกแหละผมก็คิดว่าเรื่องนี้นะแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแล้วพวกคุณล่ะคิดว่าเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับโผละครสองเรื่องสองคู่นะครับถือว่าเป็นคู่ที่เปี้ยงปังมากๆเลยนะครับผมอย่างคู่มิกทองระยะกับฐิสาวลิศาเนี่ยเขายังไม่เคยเจอกันแบบประกบคู่กันมาก่อนเคยแบบว่าเฉียดเฉียดกันอย่างเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดอย่างนี้นะครับผมเขาเคยเจอกันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผมซึ่งตัวของมิกทองระยะยังเล่นเป็นตัวร้ายอยู่ฐิสาเนี่ยเป็นนางเอกเรื่องแรกเลยแต่ว่าเขาก็มีการได้เจอกันหลายๆเรื่องอย่างภาคต่อของลูกผู้ชายไม้ตะพดอย่างตะพดโลกันก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนี้เป็นการได้เจอกันแบบประกบคู่กันรอลุ้นไปด้วยกันนะครับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ